นี่คือวิดีโอที่เราได้จากการไปสำรวจท่อระบายน้ำแห่งหนึ่งมา จนทำให้เห็นว่าในท่อมีอะไรบ้าง แล้วทุกคนสงสัยเหมือนกันไหมว่ากล้องส่องท่อเป็นแบบไหน จะเหมือนกับกล้องโทรศัพท์หรือกล้อง GoPro หรือเปล่า เราไปทำความรู้จักกันจากช่างมิกท่อตันกรุ๊ปได้เลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะของเล่นใหม่ที่เขาเรียกว่ากล้องส่องภายในท่อ นี้อุปกรณ์ที่เราได้มานะครับอันนี้จะเป็นตัวหัวกล้องนะครับกับสายสลิงระยะความยาวน่าจะอยู่30 เมตรนะครับตัวนี้ก็เป็นเลนส์กล้องนะครับสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ตัวนี้เป็นสายเสียบสัญญาณนะครับ ต่อเข้ากับหน้าจอ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบหัวเลนกล้องนะครับเพื่อที่จะได้นำพาตัววัสดุกล้องเราเข้าไปในท่อได้แบบลื่นไม่ว่าจะเป็นโค้งข้องอต่างๆก็สามารถที่จะดันไปได้นะเพราะมันมีล้อมาให้ นี่ครับตัวควบคุมนะครับอย่างกับ iPad ใหญ่มากในกล่องก็จะมีสายไว้เชื่อมกับตัว iPad ได้เลยสามารถดูผ่านหน้าจอหรือตัว iPad มือถือก็ได้เลยครับก็เดี๋ยวเรามาดู การ control ตัวหน้าจอนะครับเบื้องต้นนะครับมันก็จะสามารถหมุนได้ก็เดี๋ยวผมจะ control ผ่านตัวจอนะครับ สามารถหมุนได้แล้วก็สามารถขึ้นลงได้ เราสามารถ control ได้เลยเดี๋ยวเราจะมาลองดูความคมชัดของ ตัวหน้าเลนส์กันนะครับ ถ้าเป็นพวกท่อ PVC มันก็จะเห็นรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าเราอยากดูข้างบนเราก็หมุนได้เลย หมุนได้เลย ตามเลนเลยใครที่สนใจนะครับอยากให้เราไปสำรวจท่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือโรงแรมหรือตามบ้านพักที่เจอปัญหาท่ออุดตันหรืออยากรู้ว่าท่อเราทรุดตรงไหนหรือเปล่าเราก็สามารถที่จะเอาไอ้เครื่องมือตัวนี้เข้าไปส่องดูได้นะครับว่ามันเกิดปัญหาทรุดแตกหรือมีรอยร้าวตรงไหนเราก็จะบอกจุดได้เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีระยะเมตรบอกว่าเข้าไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตรงไหนของบ้านเราก็สามารถฟันธงให้ทางลูกค้าได้เลยส่วนใหญ่เราจะเน้นท่อขนาด4นิ้วขึ้นไปนะครับยังไงก็ลอง ติดตามรีวิวเราเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปสำรวจเร็วๆนี้ให้ดูโอเคครับผมขอบคุณครับ